ดู ดูดูมาคุ้มให้คนขึ้นรถเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่
เชิญครับเชิญเชิญ
นี่เอาดูนี่ไม่ต้องไปตะนุ่ม ไม่ไปห้ามไป
นั่นแหละ เป็นหลักฐานอย่างดีเลยว่าคุณ
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
ใช่เพราะว่าคุณห้ามไม่ให้ไปครับ
แต่ว่ามาจับแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ดูซะนี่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 เจ้านายเอาถ่ายตะขากับพ่อนี่
เอาขึ้นรถ
หนึ่งเจ้าสองเจ้านาย สามเจ้านาย
ขึ้นรถขึ้นรถ
สี่เจ้านายครับ
เอาขึ้น
นี่ดูมาจับนี่นี่เอานี่ ป้ายไอ้ก็ไม่มีจักอย่างเอาป้ายฟงป้ายไฟก็ไม่มีจักอย่าง เจ้าใหญ่นายใหญ่ไอ้ก็ไม่มีมาสี่เจ้านายนี่เอา แล้วจักจะให้ผมว่าไงนี่ผมเพิ่งเลิกงานมาจากนี่บ้านหลังนี้ นี่ บ้านเนี่ยราคานี่มาจับผมอยู่ในโคกนี่เอา ใครจะใครเขาเคย มันถึงเวลากินก็ต้องกิน ห้ามขึ้น ห้ามขึ้น
เอาถ่ายวิดีโอดูเขาบอกว่าห้ามขึ้นห้ามขึ้นผมจะจับให้คนหนึ่ง ไม่ไม่เราจะจับเขาเอาของเรานี่
อ่ะนั่นเขาจะจับผมอีกคนนึงแล้วครับ
เอาเชิญครับ
เขาก็สิเลี้ยง
คุณขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะครับผม ผมเอาผู้